พุทธศาสนาเป็นเรื่องของชีวิต ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปจากนั้น ชีวิตก็มีกายแล้วก็ใจ สิ่งที่แวดล้อมกายกับใจก็เป็น ผู้คนสังคมธรรมชาติ พุทธศาสนาก็ เป็นเรื่องที่นำพาให้เราเกี่ยวข้องกับกายและใจ ตลอดจนผู้คนที่เกี่ยวข้อง อย่างถูกต้อง สิ่งที่เหลือนอกนั้นมันก็เป็นส่วนประกอบ ให้เราเข้าใจพุทธศาสนาอย่างถูกต้อง ให้เข้าไปถึงเนื้อถึงตัว ส่วนใหญ่ก็ไปติดอยู่แค่เปลือกนอกโดยเฉพาะพิธีกรรม พิธีกรรมนี่ก็สำคัญนะแต่ว่าอย่าไป เอาผิดเอาถูกกับพิธีกรรมมากเกินไป เพราะว่า มันเป็นเรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องของประเพณีต่างถิ่นต่างที่ก็ไม่เหมือนกัน อย่างบ้านเรา เวลากราบก็กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ก็ถือว่างาม แต่ว่าถ้าเป็นอย่างประเทศทิเบต ถ้ากราบเพื่อแสดงความเคารพสูงสุดนี่มันต้องกราบ อัฏฐางคประดิษฐ์อัฏฐางคือแปลว่า8ก็คือก้มกราบทั้งตัวเลย เอามือแผ่ไปข้างหน้าแล้วก็กราบไปทั้งหมดให้หน้าผากจดพื้นแล้วก็ท้องก็จดพื้นด้วย อย่างนี้ถึงจะเรียกว่า เป็นการแสดงความเคารพอย่างเต็มที่ การนั่งก็เหมือนกันอย่างบ้านเรา พับเพียบก็ได้หรือว่านั่ง ขัดสมาธิก็ได้คนเขมรเขาเคยมาเมืองไทย เขาตกใจมากเลยที่เห็นคนไทยนั่งขัดสมาธิโดยเฉพาะผู้หญิงนั่งขัดสมาธิในวัดในวิหารในโบสถ์ เพราะว่า ในประเทศเขามันไม่มีแบบนี้หรือว่าไม่สุภาพแต่ว่าถ้าเข้าไปลังกานี่ก็จะตกใจมากขึ้นเพราะว่าลังกานี่เวลานั่งไม่ว่าพระหรือโยมโดยเฉพาะพระนี่เวลานั่ง เขาไม่นั่งพับเพียบแล้ว เขาเอาเท้าสองข้างเนี่ยมาวางไว้ข้างหน้าเลย เรียกว่าเป็นการนั่งแบบกระหย่งก็ได้แต่มันไม่เชิงทีเดียว เท้าสองข้างมาวางไว้ข้างหน้าไม่มีการเก็บทั้งสิ้น เวลาจะสวดมนต์ก็เอามือสองเอาเข่าสองเอาศอกสองข้างนี่วางไว้บนเข่า สำหรับเราก็ดูไม่สวยแต่เขาว่าไอ้อย่างนี้แหละที่เป็นแบบพุทธกาลแท้ นี่มันเป็นเรื่องของรูปแบบนะที่ไม่เหมือนกัน ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการมีโต๊ะหมู่บูชาการจุดธูปกี่ดอก ปักทางซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายถกเถียงกันนะ หรือว่าการกรวดน้ำกรวดยังไงกรวดแห้งไม่แห้ง นะกรวดตอนไหน ทำแล้วกรวดเลยหรือว่า มากรวดทีหลังได้ไหม ไอ้สิ่งเหล่านี้นี่มันเป็นเปลือกนอก มันก็มีประโยชน์อยู่แต่อย่าไปติด จนกระทั่งลืมไอ้สิ่งที่เป็นสาระก็คือ เรื่องของการพัฒนาชีวิตจิตใจของเรา แม้แต่การท่องหลักธรรม อริยสัจสี่ พรหมวิหารสี่ มรรคมีองค์แปด หลายแห่งก็เป็นเน้นตรงนี้คือต้องท่องให้ได้ จะรู้ศาสนาจะเข้าใจพุทธศาสนาต้องท่องให้ได้ อันนั้นมันไม่สำคัญเท่ากับว่าได้ปฏิบัติหรือเปล่า บางคนท่องไม่ได้ชาวบ้าน คนเฒ่าคนแก่ท่องไม่ได้หรอกแต่ว่าชีวิตของเขามันสอดคล้องกับธรรมะในพุทธศาสนา สอดคล้องยังไงนะก็คือว่าเขา มีการให้ทานการให้ทานเป็นชีวิตจิตใจของเขา เขาไม่ได้ให้ทานแต่เฉพาะกับพระคำว่าทานเดี๋ยวนี้ก็บอกว่าใช้กับพระไม่ได้ จะใช้กับพระต้องเรียกว่าทำบุญ ทานนี่ต้องใช้กับคนจนใช้กับสัตว์อันนี้ก็ไปเข้าใจอย่างนั้น ที่จริงทานนี่หมายความว่าสิ่งที่เป็นวัตถุจะถวายใคร จะถวายพระหรือว่าจะให้สัตว์ให้คนจนก็คือทานไม่งั้นเราไม่มีคำว่าสังฆทานนะสังฆทานก็บอกอยู่ในตัวอยู่แล้วว่า คือทานที่ถวายสงฆ์ เดี๋ยวนี้เรารังเกียจคำว่าทาน เพราะคิดว่าการให้ทานคือการให้คนจน พอใช้คำว่าทานกับพระก็นึกว่าพระเป็นคนจน อันนี้เป็นความไขว้เขว เหมือนกับเวลานี้คำว่ากินพูดไม่ได้ต้องพูดคำว่าทาน มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ไปไปมามาคำว่าทานแทนที่จะแปลว่าให้กลายเป็นว่ารับเข้าไป เอาทานอาหารหน่อยสิ ทานตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ให้แล้วมันคือการเอาใส่ท้อง ซึ่งเป็นความหมายที่ตรงข้ามทานคือการสละออกไม่ใช่เอาใส่ปากมันมีแต่จะต้องให้เข้าไปเยอะๆและให้ทานนี้ก็เพื่ออะไรนะ ไม่ใช่เพื่อรวยไม่ใช่เพื่อถูกหวย คนไปเข้าใจว่าให้ทานหรือทำบุญนี่ก็เพื่อได้มีบุญเยอะๆ เหมือนกับเป็นการสะสมคูปองสมนาคุณสะสมบุญมากก็เหมือนกับสะสมคูปองเสร็จแล้วก็ไปแลกเอาโทรทัศน์ไปแลกเอารถเครื่องรถยนต์ เดี๋ยวนี้เราไปเข้าใจ ว่าการทำบุญคือการสะสมคูปองสมนาคุณ มันก็เพิ่มกิเลสเข้าไป แต่ที่จริงทานนี่คือเพื่ออะไรก็คือเพื่อประโยชน์ของการอยู่ร่วมกัน คือคนเราต้องแบ่งปันกันพระพุทธเจ้าตรัสว่านอกจากการแบ่งปันกันแล้วมนุษย์ หามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ มนุษย์เราจะ อยู่ได้ด้วยดีก็ต้องมีการแบ่งปัน คือการให้ การให้ก็ทำให้สังคมอยู่ได้กันอย่างเป็นสุข และขณะเดียวกันมันก็มีหน้าที่หรือมีประโยชน์คือการลดละกิเลสลดละความเห็นแก่ตัว ของคนให้ด้วย ยิ่งให้ก็ยิ่ง ลดละกิเลสลดละความเห็นแก่ตัว แต่ถ้าให้ไม่เป็น มันก็ไปเกิดความเห็นแก่ตัวมากขึ้นคือเกิดกิเลสบางคนให้เพื่อจะได้ไปสวรรค์บางคนให้เพื่อจะได้หน้า การให้เหล่านี้มันเป็นการให้ที่ไม่ถูกต้องตามหลักพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสว่าทานที่พระองค์ไม่สรรเสริญคือทานที่ยังมีจิตเยื่อใย ยังมีเยื่อใยทานที่ยังมีจิตผูกพัน ให้ไปแล้วก็ยังผูกพันกับของนั้น ถวายอาหารให้กับพระก็ยังคอยดูว่าพระจะฉันของเราหรือเปล่า ไอ้ความเป็นของเรานี่มันยังไม่สละออกไปสักที ให้ก็คือให้จริงๆ เปลี่ยนจากของเราเป็นของเขาไม่มีของเราอีกแล้วไม่ว่าจะเป็นเงินไม่ว่าจะเป็นอาหาร แต่เดี๋ยวนี้เราก็ยังมีเยื่อใยมีความผูกพันให้แล้วก็ต้องเขียนชื่อเราด้วยนะบนประตูหรือว่า ใต้จานนะเพื่อประกาศเกียรติคุณของเรา การให้แบบนี้เป็นการให้ที่พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ เพราะว่า มันยังเจือด้วยกิเลส แม้แต่ให้เพื่อสวรรค์เพื่อไปสวรรค์ก็ยังเป็นสิ่งที่พระองค์ไม่สรรเสริญด้วยซ้ำ นั้นถ้าให้ที่ถูกต้องเนี่ยที่เราสัปปุริสทาน สัปปุริสทานคนไทยก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ทั้งที่ให้กันเยอะแต่ว่า สัปปุริสทานคือทานของสัตบุรุษนะคือการให้ของที่ควรของที่ประณีต ให้ของที่เหมาะกับผู้รับ รวมทั้งรู้จักวางใจให้เป็น เมื่อให้หรือก่อนให้ก็มีจิตใจเบิกบานให้เสร็จก็จิตใจผ่องใส ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องกังวลว่า พระท่านจะเอาของที่เราให้นั้นไปทำอะไร ให้เราทำใจแบบนี้มันก็จะเป็นการปล่อยวางฝึกการปล่อยวางได้ เมื่อให้ทานแล้วนะมันก็ต้องพัฒนาต่อไปก็คือ ดูกายดูใจของเราเริ่มจากเรื่องของกายเรื่องของวาจา นะก็ต้องควบคุมต้องพัฒนา ไม่ให้ไปเบียดเบียนใครไม่เบียดเบียนไม่พอนะต้องเอื้อเฟื้อด้วย นะศีลห้านี่มันเป็นแค่เกณฑ์ขั้นต่ำ นะคือไม่สอบตก นะแต่ไม่ใช่ว่าแค่ศีลห้าพอมันต้องทำมากกว่านั้นคือว่าเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือ การช่วยเหลือผู้อื่นที่เรียกว่าไวยวัจจมัยก็เป็นบุญอย่างหนึ่ง ไวยวัจจมัยนี่ก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ได้อย่างหนึ่งเหมือนกันนะพรหมจรรย์ในที่นี้ แปลว่าชีวิตอันประเสริฐซึ่งมีความหมายหลายแง่ไม่ได้หมายถึงการไม่ไปเสพกามไม่ไปเสพเมถุนธรรมอย่างเดียว แต่หมายถึงการทำความดีเช่นการพอใจในคู่ครองของตัว ที่เรียกว่าสัทธารสันโดษ พอใจยินดีในคู่ครองของตัวไม่ไปล่วงเกินคนอื่นเขา อันนี้ก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ได้ หรือว่าช่วยเหลือส่วนรวมก็ถือว่าเป็นพรหมจรรย์ได้ และสุดท้ายก็ต้องภาวนาแล้วคราวนี้จากทานและศีลและภาวนาภาวนาก็คือเป็นเรื่องของจิตใจอบรม อบรมก็อบรมได้หลายอย่างอบรมให้มีเมตตา ก็เรียกเมตตาภาวนา อบรมให้เกิดความไม่ประมาท ระลึกอยู่เสมอว่าเราสามารถจะตายได้ทุกเวลาก็ได้ อบรมใจให้ไม่กลัวความตายก็เรียกมรณสติภาวนา อบรมจิตใจให้มีสมาธิก็เรียกว่า สมถะหรือสมาธิภาวนา ถ้าต้องการเจริญสติก็เรียกว่าสติปัฏฐาน เจริญสติปัฏฐานเรื่องของการฝึกจิตฝึกใจก็ทำได้หลายอย่างนะแต่ว่าสิ่งที่เป็นหัวใจของการภาวนา ในพุทธศาสนาคือสติปัฏฐานนั่นเอง คือการดูใจ การดูจิตดูใจนี่ อย่าไปนึกว่านะมันเป็นเรื่องยาก แม้แต่เด็กๆก็ทำได้ อย่างที่เคยเล่า แม่นี่ ตกใจลูก9 ขวบมาขอซื้อไมโครโฟน ไมโครโฟนนี่เก็บปลั๊กแล้วมาร้องเพลงได้ แม่ถามว่าราคาเท่าไหร่มัน400 บาท เด็ก9 ขวบจะซื้อของจากร้านในโรงเรียนต้อง400 บาท อยากได้เหลือเกินลบเล้า แม่ก็เลยต่อรองว่า ถ้าอยากได้ก็ต้องรอนะ แม่จะหักค่าขนมใส่กระปุกไว้ วันละครึ่งหนึ่งนะค่าขนมก็วันละ20 บาทก็หักไปวันละ10 บาท10 บาทเดี๋ยวเดือนหนึ่งก็ได้เอง ปกติเวลาลูกมาขอ หลายคนก็ตัดรำคาญ ก็ให้เงินไป เด็กมันก็เลยเคยชินรู้ว่าถ้าลบเล้าแล้วต้องได้ ก็เลยลบเล้าใหญ่นะแต่ถ้าเราฝึกให้ดี มันก็สามารถทำให้เด็กเขารู้จักคอยได้ แม่คนนี้เขาไม่ได้ให้เด็กคอยอย่างเดียวเขาบอกว่าเนี่ยทุกวันนะให้ลูกนะไปที่ร้านนะแล้วก็ดูไมโครโฟนตัวนั้นนะ ดูเช้าดูเย็นก็ได้จะจับก็ได้ดูไปด้วยแล้วก็ดูใจไปด้วยนะว่าเรารู้สึกอย่างไร เรายังมีความอยากอยู่หรือเปล่า อันเด็กก็ทำตามที่แม่บอกนะไปดูไมโครโฟนที่ร้าน ร้านมาอยู่ในโรงเรียนก็ดูเช้าดูเย็น ดูไปได้ 4-5 วันก็บอกว่าแม่ไม่เอาละ แม่ถามว่าทำไม บอกว่าของมันแพง400 บาทนะ และที่สำคัญคือบอกว่าเบื่อแล้วนะ เบื่อแล้วแม่ก็เลยถามต่อว่าทำไมถึงเบื่อก็ดูทุกวันดูทุกวันมันก็เบื่อไปเองอะ แล้วทำไมทีแรกอยากได้อยากได้ก็เพราะว่า มันสวยนะมันไม่เคยเห็น ในการที่เราสอนเด็กให้เขาดูใจดูความรู้สึกของเขา อันนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะว่าเด็กเวลาอยากแล้วเด็กเขาไม่รู้ เขาอยากแล้วใจเขาก็ไปอยู่กับของ แต่ว่าเขาลืมดูใจของตัวพอดูใจมันก็จะเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของใจความเปลี่ยนแปลงของความรู้สึกนะวันแรกที่อยากแต่ต่อไปความอยากก็ค่อยจางคลายไปมันเป็นอนิจจัง มันไม่เที่ยงก็เหมือนกับเพลงนะเหมือนกับหนัง ฟังใหม่ๆดูใหม่ๆก็สนุก แต่ดูไปดูไปดูซ้ำไปซ้ำมา มันก็ไม่สนุกละอาหารที่อร่อยก็อร่อยเฉพาะคำแรก หรือมื้อแรกแต่พอกินไปกินไปลองสังเกตดูเถอะ มันก็เริ่มเฉยๆแล้วที่อร่อยก็เฉยๆแล้วที่เฉยๆก็กลายเป็น เบื่อกลายเป็นเอียน เนี่ยคนเราถ้าเราลองฝึกดูใจเราก็จะเห็นแล้วว่าไอ้ความรู้สึกนึกคิดของเรานี่มันเอาแน่เอานอนไม่ได้ วันนี้ดีพรุ่งนี้แย่ เรื่องการดูใจนี่นะ ถ้าเราฝึกดีๆแม้กระทั่งเด็กตัวเล็กๆเนี่ยก็ทำได้ รวมทั้งเรื่องสมาธิด้วย เคยมีเด็กคนหนึ่งสัก 3-4 ขวบเนี่ย วิ่งเล่นในบ้านปรากฏว่าวิ่งไปชนกระจกวิ่งไปชนกระจกเข้าตึ้งดังสนั่นทั้งบ้าน เด็กร้องโอยเลย แม่ได้ยินก็ตกใจวิ่งมาหา คิดว่าจะมาปลอบลูกลูกตั้งสติได้บอกยกมือบอกแม่ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวผมนั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิดูนะตามลมหายใจไป นะแล้วก็ดูแล้วก็รู้ว่าความปวดค่อยๆคลายไปคลายไปคลายไป เด็กเห็นเลยไอ้ความปวดมันมาแล้วก็ไป ก็สงบได้ อันนี้เด็กเขาฉลาดนะแล้วแม่เขาก็คงสอนดีด้วย แต่เดี๋ยวนี้เราแม่หลายคนก็เจอเด็กแบบนี้ก็ไปโอ หรือบางทีไปบอกเด็กว่าไม่เจ็บไม่เจ็บ เจ้าของโรงเรียนอนุบาลคนหนึ่งโรงเรียนหนึ่งเขา สอนให้เด็กมีขี่จักรยาน เด็กขี่จักรยานแล้วก็ต้องมีล้มบ้างนะจักรยานเพศ2ล้อบ้าง3ล้อบ้างเด็ก 4-5 จักรยานล้มแม่ก็รีบเข้าไปหาบอกไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ คือพยายามไปให้เด็กเนี่ยไปปฏิเสธความรู้สึกของตัวเองมันจะดีกว่าถ้าเกิดว่าให้เด็กเขาลองดูความรู้สึกของเขาว่ามันเจ็บแล้วมันเป็นยังไง เด็กเขาก็ฉลาดที่จะเรียนรู้ได้ แต่เดี๋ยวนี้เรากลัวเด็กลำบาก เจ้าของโรงเรียนนี้บอกว่าตอนหลังเนี่ยพ่อแม่บอกว่าโรงเรียน ไม่ต้องให้เด็กขี่จักรยานแล้วนะกลัวเด็กล้ม ก็เลยเรียกว่าเด็กก็เลยไม่มีโอกาสได้เรียนรู้ ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องท้าทายตัวเอง ขนาดจักรยานก็ไม่ให้เด็กขี่กลัวเด็กล้ม ล้มไปมันจะเป็นอะไรไปนะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่เขาต้องเรียนรู้ ข้อสำคัญคือว่าล้มไปแล้วต้องรู้จักเรียนรู้เรียนรู้ว่าจะต้องระวังตัวอย่างไรบ้างหรือเรียนรู้ว่าจะดูใจอย่างไร เด็กเขาฉลาดนะ เคยมีลูกศิษย์หลวงปู่ขาวเล่าให้ฟัง มีเด็ก3 ขวบมากับแม่ มาจังหันนะ แล้วก็มากราบหลวงปู่ขาวท่านตอนนั้นก็ กำลังจะฉันอยู่แล้วก็มีคนถวายเงาะปอกมาให้เสร็จเลย เด็กไม่เคยเห็นเงาะก็สนใจมันขาวดีแล้วก็ท่าทางจะอยากกินด้วย หลวงปู่ขาวก็เลยบอกว่าอยากกินหรือเปล่าถ้าอยากกินต้องแลกกันนะ แลกกันยังไงบอกว่าปู่ขาวบอกให้นั่งสมาธิ เด็กถามว่านั่งสมาธิยังไงเด็ก 3-4 ขวบเองอะ ถามว่านั่งสมาธิยังไงหลวงปู่ขาวก็บอกนั่งหลับตานั่งขัดสมาธินั่งหลับตา แล้วก็ให้นึกไปด้วย นึกอะไรอ่ะ หลวงปู่ขาวท่านก็มีปฏิภาณท่านก็บอกว่า ก็ให้นึกถึงเงาะนี่ไงให้นึกถึงเงาะในใจก็นึกถึงหมากเงาะหมากเงาะภาษาอีสานว่าหมากเงาะ เงาะหมากเงาะตาก็นึกไปหมากเงาะหมากเงาะ ตอนที่ทำใหม่ๆเด็กนี่ทำไปก็น้ำลายไหลไปด้วยนะ เพราะมันอยากกินมากแต่ว่าพอทำไปสักพักนี่จิตเด็กนิ่งเลยนะ นิ่งเลย เพราะว่าจิตมันไปอยู่ที่คำว่าหมากเงาะหมากเงาะซึ่งเป็นคำบริกรรม มันไม่ต้องใช้คำว่าพุทโธก็ได้ นะบางทีเราไปติดว่าต้องใช้พุทโธนะมันไม่จำเป็นใช้คำว่าหมากงอก็ได้ เด็กมีความอยากความอยากของเด็กก็ทำให้เด็กกล้าทำ ทำไปแล้วก็เด็กปรากฏว่าเด็กสงบเลยนะ แล้วเด็กมารู้ตัวอีกทีตอนที่ได้ยินเสียงะระฆัง พอเปิดตาขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีใครอยู่ใน ศาลาแล้วมีแต่หลวงปู่ขาวท่านกำลังนั่งสมาธิแล้วก็เพิ่งจะลืมตาขึ้นมา ปรากฏว่าตอนนั้นเป็นบ่ายสามแล้ว หมายความว่าเด็กนั่งสมาธิประมาณ7ชั่วโมงได้ตั้งแต่8โมงเช้าถึงบ่ายสาม เพียงเพราะความอยากกินเงาะเนี่ยนะแต่พอน้อมใจเด็กให้ดีเนี่ยมันก็เป็นสมาธิได้ เด็กก็ทำได้นะเราไปคิดว่าการภาวนานี่มันเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่ที่ทำได้ บางทีผู้ใหญ่กับสู้เด็กไม่ได้ด้วยซ้ำ นั้นถึงบอกว่าเรื่องพุทธศาสนาหรือเรื่องของชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ เป็นสากลมากคำสอนหรือว่าธรรมะในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นคำสอนที่เปิดกว้างสำหรับทุกคน ไม่เฉพาะผู้ใหญ่เด็กก็ได้ ยิ่งในสมัยพุทธกาลนี้ เณรบรรลุอรหันต์นี่ก็หลายรูป รูปหนึ่งที่เคยเล่าให้ฟังก็คือที่กำลังบิณฑบาตตามพระสารีบุตรไป เห็นชาวนาไขน้ำเข้านาเห็นช่างไม้กำลังดัดไม้เห็นช่างธนูกำลังดัดธนู ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาแล้วเราล่ะและบัณฑิตล่ะควรจะทำอะไร บัณฑิตก็ต้องฝึกตนสิคนอื่นเขาไปดัดสิ่งภายนอกไปจัดการสิ่งภายนอกแต่ว่าบัณฑิตนี้ดัดแปลงหรือจัดการตัวเอง ชาวนาก็ไปจัดการกับน้ำช่างไม้ก็ไปจัดการกับไม้ซึ่งเป็นสิ่งนอกตัว นะแต่ว่าบัณฑิตนั้นเนี่ย ไม่ได้ทำสิ่งนอกตัวแต่ทำสิ่งที่เป็นตัวเองก็คือจัดการฝึกตนให้ดี พอได้คิดแบบนี้ก็กลับไปภาวนา แล้วก็บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ในขณะที่พระสารีบุตรนะเดินกลับมาถึงวัดพอดี ธรรมะในพุทธศาสนา สามารถจะเป็นประโยชน์แล้วเข้าถึงได้กับคนทุกวัย ไม่ว่าผู้ใหญ่หรือเด็กตลอดทั้งผู้ชายและผู้หญิงรวมทั้งแม้แต่คนโง่ก็สามารถจะ บรรลุธรรมได้ อย่างจุลปันถกเนี่ยเป็นพระที่ขึ้นชื่อว่าโง่มาก พี่ชายนี่ฉลาดมาก แต่ว่าจุลปันถกนี่โง่มาก ให้ท่องแค่ประโยค4ประโยคหรือว่าคาถา4บท4บรรทัดนี่ท่องไม่ได้ 3-4 เดือนก็ท่องไม่ได้ไม่ใช่แกล้งนะไม่ใช่ขี้เกียจนะแต่มันท่องไม่ได้จริงๆพี่ชายก็เลยไล่ออกไปบอกว่าเขามีนิมนต์ไปฉัน ชีวกกุมารภัจนิมนต์พระทั้งวัดไปฉันในบ้านนิมนต์ไปแต่บอกว่าพี่ชายบอกว่าจุลปันถกไม่ต้องอ่ะเฝ้าวัดไปแกก็เสียใจ ท่าทางจะร้องไห้ด้วย คิดอยากจะสึก เพราะว่าชีวิตนี้คงหมดหวังพระพุทธองค์เห็นพระองค์คงมีญาณอย่างเห็นว่าจุลปันถกเป็นผู้ที่มีอินทรีย์จะ เป็นผู้ที่มีจิตใจโน้มไปในทางธรรมะได้ ก็เลยบอกว่า ให้ทำสักอย่างหนึ่งนะ ทำอะไรเหรอก็ให้ลูบผ้าขาว ผ้าขาวผืนเล็กๆให้ลูบไปนะแล้วก็บริกรรมไปด้วยว่าละโชหรนังละโชหรนัง ละโชหรนังเป็นภาษาบาลีแปลว่าผ้าเปื้อนฝุ่น ลูบไปลูบไปไม่ต้องทำอะไรอย่างอื่นนะลูบไปอยู่นั่นแหละ จุลปันถกก็ทำได้สิเพราะไม่ต้องใช้วิธีการท่องจำนะให้ลูบผ้าเช็ดหน้าใครๆก็ทำได้ ลูบไปลูบไปผ้าขาวก็เริ่มคล้ำเริ่มคล้ำเริ่มคล้ำอันนี้จุลปันถกก็ ระหว่างที่ลูบเนี่ยจิตก็เป็นสมาธิและเมื่อเห็นผ้าที่มันคล้ำเพราะว่าเปื้อนเหงื่อเปื้อนฝุ่นเนี่ยก็ได้เห็นแล้วโอ้ สังขารมันไม่เที่ยงนะ ของที่มันเคยขาวบัดนี้มันหมองคล้ำไปแล้ว เห็นความเป็นอนิจจังเห็นถึงความไม่เที่ยงเห็นถึงความที่ไม่น่ายึดถือ แล้วพิจารณาต่อไปว่า ผ้าขาวมันดำได้เพราะฝุ่น คล้ำเพราะฝุ่น ก็เหมือนใจคนเราซึ่งเคยผ่องใสสะอาด แต่มันคล้ำเพราะมีกิเลสมีราคะโทสะโมหะเข้าไป เห็นอย่างนี้เนี่ยก็เกิดความสลดสังเวชนะว่าเกิดความสังเวชในที่นี้มันหมายถึงการได้คิดรู้จักปล่อยวางว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยงมันไม่น่ายึดถือเลย ท่านปล่อยวางบรรลุธรรมทันทีนะเป็นพระอรหันต์ ขนาดคนที่โง่ที่สุดก็สามารถบรรลุธรรมได้และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องการปฏิบัตินะก็คือการดูใจ การฝึกดูใจเห็นถึงความแปรเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงของใจและสิ่งที่เราทำนี่มันก็เดินตามแนวนี้แหละนะก็คือเป็นเรื่องของการฝึกดูจิตดูใจ เพียงแค่การดูใจนะมันก็มีผลได้เยอะแล้วเห็นความเป็นไปเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิต นะสิ่งเหล่านี้แหละธรรมชาติของจิตก็จะเปิดเผยคำตอบให้เราได้เข้าใจความเป็นจริง หน้าที่ของเราคือการพัฒนา นะการพัฒนาจิตใจของเราโดยเอากายเป็นฐานเราไม่ใช่พัฒนากายนะ กายนี่มันก็เพียงแต่ว่ารักษาให้มีสุขภาพดีแต่ว่าเอากายนี่เป็นฐานเหมือนกับเรือเป็นเรือเพื่อที่จะเป็นพาหนะสำหรับการพาเราข้ามฝั่ง มนุษย์เราเนี่ยนะร่างกายของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงได้ไม่เท่าไหร่แล้วล่ะเพราะว่า ถูกกำหนดมาอยู่แล้วถูกกำหนดโดยอะไรก็ถูกกำหนดโดยยีนถูกกำหนดโดยสายเลือดของพ่อแม่ร่างกายของคนเรามันเปลี่ยนแปลงไม่ได้มากถึงแม้ว่ายุคนี้จะมีการผ่าตัดเสริมทรงมันเปลี่ยนไม่ได้มากแต่ใจของเราเนี่ยพัฒนาได้มากมายสามารถพัฒนาได้ไม่มีขีดจำกัด เราเกิดมาทั้งทีเนี่ยนะก็ควรใช้โอกาสในการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยพัฒนาจิตใจของเราให้เกิดการเลื่อนขั้นทางจิตวิญญาณ พูดอย่างนี้นี่หลายคนก็ไม่เข้าใจ เพราะไปคิดว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมอันนี้เป็นความเข้าใจของคนไทยจำนวนมากว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมที่จริงไม่ใช่นะ อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะเกิดมาเพื่อใช้กรรมแต่อีกส่วนนึงคือเกิดมาเพื่อสร้างกรรมใหม่กรรมใหม่ในที่นี้คืออะไร ก็คือการพัฒนาตนให้เจริญก้าวหน้า คนเราถ้าไปคิดว่าเกิดมาเพื่อใช้กรรมเนี่ยมันก็ไม่มีความคิดที่จะพัฒนาตน และเดี๋ยวนี้เราก็มีความคิดว่า อะไรที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะกรรมเก่า มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นมาก บางทีพระบางรูปก็สอนอย่างนี้ คนที่เป็นอาจารย์ กรรมฐานบางทีก็สอนอย่างนี้ว่า ไอ้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะกรรมเก่าทั้งนั้นแหละ ทั้งนั้นแหละ ที่ป่วยนี่ก็เพราะกรรมเก่าในอดีตชาติ ที่เป็นโรคนี่ก็เพราะกรรมเก่า อะไรอะไรก็อ้างว่าเป็นเพราะกรรมเก่าตลอด อันนี้เนี่ยมันไม่ถูกต้องเพราะว่าพระพุทธเจ้าตรัสว่าลัทธินอกพุทธศาสนามี3อย่าง อันที่หนึ่งคือความเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะกรรมเก่าในอดีตชาติ วาทะหรือทฤษฎีนี้เรียกว่า ปุพเพกตะเหตุวาทก็ไม่ใช่พุทธศาสนานะ ลัทธิที่ว่าอะไรที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่าสุขหรือทุกข์ นะไม่ว่าดีหรือไม่ดีเป็นเพราะกรรมเก่าในอดีตชาติเนี่ยไม่ใช่ หรือความเชื่อว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับเราเป็นเพราะเทวดาหรือเพราะพระเจ้า อันนี้เรียกว่าอิสระ นิมมานเหตุวาทก็ไม่ใช่พุทธศาสนา หรือความคิดที่ว่า ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยเป็นไปโดยบังเอิญ อเหตุอปัจจยวาทก็ไม่ใช่ ไอ้ข้อแรกนี่สำคัญมาก เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไปเหมาหมดว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะกรรมเก่า แล้วเราจะอธิบายได้ไงเวลาเราเดินทางแล้วรถติดเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่าตอนไหนหรือเปล่า ชาติที่แล้วเราไปขวางทางเขาหรือเปล่า ชาตินี้เราเลยต้องมาเจอรถติด ไอ้รถติดนี่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของกรรมของเราเลยนะ แต่มันเป็นเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆมากมาย คนเราเวลาอยู่ในที่ที่มันร้อนแล้วเหงื่อออก ถามว่าเหงื่อออกนี่เป็นเพราะกรรมเก่าหรือเปล่า หรือเป็นเพราะกรรมในปัจจุบันหรือเปล่าก็ไม่เชิง แต่มันเป็นเพราะอากาศเป็นเพราะสิ่งแวดล้อม แต่ถ้าเหงื่อออกเพราะตื่นเต้นนี่นี่เป็นเพราะกรรม แต่ว่าถ้าเหงื่อออกเพราะว่าอากาศมันร้อนเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นเพราะอุตุนิยาม อุตุนิยามก็คือกฎธรรมชาติที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ และตรงนี้เนี่ยเราต้องทำความเข้าใจให้ดีนะ เพราะถ้าเราไปคิดว่าทุกอย่างเป็นเพราะกรรมเก่าเนี่ย เราเกิดมาเพื่อใช้กรรมเนี่ย เราจะไม่มีทางพัฒนาเลย และเราเห็นคนอื่นเขาทำดีเนี่ยเราจะคิดว่า มันเป็นเพราะกรรมเก่าเหมือนกันนะ อย่างที่พูดถึงว่า สามีต้องดูแลภรรยาที่เป็นโรคไตวายต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวป้อนข้าวอาบน้ำเปลี่ยนผ้าอนามัยให้ คนบางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นเพราะกรรมเก่าชาตินี้ก็เลยไม่ต้องมาใช้หนี้เมีย คิดแบบนี้เนี่ยเป็นอกุศลนะ แทนที่เราจะมองว่าเขาดีนะเขาอุตส่าห์เสียสละช่วยเหลือภรรยานะเขาเป็นคนเสียสละเขาเป็นคนมีน้ำใจ ถ้าเรามองแบบนี้ก็เราก็จะเห็นว่าเขาเป็นคนที่น่าชื่นชม และนี่แหละคือการทำกรรมใหม่นะการที่ช่วยเหลือคนไข้เนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากำลังใช้กรรมที่เคยทำในอดีตชาติแต่กำลังสร้างกรรมใหม่คือการเสียสละ การเสียสละเพื่อผู้อื่นไม่มีความเห็นแก่ตัว และสิ่งเหล่านี้แหละมันก็จะทำให้เกิดเป็นกุศลในภพหน้าก็ได้นะหรือว่าเพื่อทำให้จิตใจหมดความเห็นแก่ตัวก็ได้ การเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยนะถือว่าเป็นภพภูมิอันประเสริฐเทวดาเมื่อจะจุติจุตินี่คือดับนะไม่ใช่เกิดนะ จุตินี่คือดับเทวดาเมื่อจะจุติมันก็จะขอพรว่าขอให้ได้ไปเกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะมนุษย์นี่คือสุคติภูมิของเทวดาเวลาเทวดาจะจุติเพื่อนๆที่เป็นเทวดาด้วยกันก็จะอวยพรว่าขอให้ไปเกิดเป็นมนุษย์นะทำไมถึงให้ไปเกิดเป็นมนุษย์เพราะว่ามนุษย์นี่เป็นภพภูมิที่สามารถที่จะสร้างความดีได้ ให้พัฒนามากขึ้น ภพภูมิอื่นเป็นภพภูมิที่เรียกว่าเสวยกรรมกรรมดีก็ตามกรรมชั่วก็ตามแต่ภพภูมิมนุษย์ ไม่ใช่แค่เสวยแต่สร้างใหม่ด้วย จะสร้างดีหรือสร้างไม่ดีก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เรามาปฏิบัติเนี่ยนะก็คือการสร้างกรรมใหม่ นะเป็นการสร้างกรรมใหม่คือการพัฒนาตน นะโดยเฉพาะพัฒนาเรื่องจิตใจแล้วก็วิธีการก็คือการดูจิตของเราเนี่ยเป็นหลัก การดูจิตเห็นความเป็นไปของใจเวลามันมีความโกรธเกิดขึ้นก็รู้นะเวลามันมีความเห็นแก่ตัวเกิดขึ้นก็รู้ไม่ใช่ห้ามไม่ให้เกิดนะแต่ว่าเพียงแค่รู้เนี่ย มันก็ทำให้เกิดความรู้สึกตัว เพียงแค่รู้มันก็ละได้ รู้ในทางโลกเนี่ย รู้แล้วเนี่ยอาจจะเกิดความหลงตัวลืมตนว่าฉันเก่ง แต่ถ้ารู้ด้วยสติโดยเฉพาะสติปัฏฐานคือรู้กายรู้ใจเนี่ย มันทำให้ละได้มันทำให้ความรู้สึกหรือความสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวกูเนี่ย มันหมดไป มีตัวกูเมื่อไหร่ถ้าไม่มีสติเมื่อไหร่ตัวกูก็ปรากฏ แต่ถ้ามีสติเมื่อไหร่ตัวกูมันก็หายไป อันนี้ก็อยากจะให้เราได้เข้าใจนะว่าพุทธศาสนาคืออะไรธรรมะในพุทธศาสนา มีจุดมุ่งหมายเพื่ออะไร และว่าการที่เรามาปฏิบัติที่เพื่ออะไร นะถ้าเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยการปฏิบัติของเรามันก็จะมีทิศมีทางเรียกว่าเป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ ธรรมานุธรรมปฏิบัติคืออะไร ก็คือการปฏิบัติโดยสมควรแก่ธรรม หรือการปฏิบัติโดยเข้าใจจุดมุ่งหมาย ให้ทานหรือรักษาศีลก็เพื่อลดความเห็นแก่ตัว นะภาวนานี่ก็ไม่ใช่เพื่อมีฤทธิ์มีเดชไม่ใช่มีอิทธิปาฏิหาริย์ ไม่ใช่ทั้งเพนะแต่ว่าเพราะมันไม่ช่วยดับทุกข์ได้เทวทัตนี่ก็มีอิทธิปาฏิหาริย์หลายอย่างแต่ว่าชีวิตเขาก็กลับตกไปในทางต่ำเพราะว่าหลงตัวลืมตน แต่ถ้าเกิดว่าเรา มุ่งไปที่การดับทุกข์แล้วเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรนอกจากการที่เรามีหรือเจริญสติปัฏฐานให้มีความระลึกรู้ในกายและใจอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งกิเลสมันเข้ามาครองใจไม่ได้